สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคำวัด ขอเสนอคำศัพท์ในวัดด้วยคำว่า
ขัดสมาธิ ขัดสมาธิ เป็นคำใช้เรียกวิธีนั่งแบบหนึ่ง คือ นั่งคูเข่าทั้งสองข้างให้แบะลงที่พื้น โดยยกเท้าขึ้นมาทับเท้าอีกข้างหนึ่ง ที่เรียกอย่างนี้คงเป็นเพราะวิธีนั่งขณะทำสมาธิ เรียกว่านั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธิมีหลายแบบและมีชื่อเรียกต่างหาก คือ ถ้ายกเท้าขึ้นมาวางซ้อนกันธรรมดา ฝ่าเท้าทั้งสองอยู่ใต้เข่า เรียกว่าขัดสมาธิสองชั้น ถ้ายกเท้าขวาขึ้นมาทับบนเท้าซ้าย ฝ่าเท้าขวาอยู่บนเข่าซ้าย ฝ่าเท้าซ้ายอยู่ใต้เข่าขวา เรียกว่าขัดสมาธิราบ ถ้าไขว้เท้าทั้งสองโดยให้ทั้งสองลอยอยู่ข้างบน เรียกว่าขัดสมาธิเพชร
ถ้าท่านสนใจคำที่ใช้ในวัดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ในสารานุกรมของโครงงานพวกเราได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ